สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ
รู้ไหมว่ามี
สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเสนอ
แล้ง รู้ไหมทำไม
กปร.
จึงเต็มท้องฟ้า
กับงานของในหลวง
รู้บ้างไหมว่าคนไทยเป็นคนโชคดีหนักหนา ที่เกิดมาใต้บารมีพระองค์
นายพรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ผู้บริหารกปร.และคณะเดินทางไปติดตามงานโครงการอุโมงค์ผันน้ำลำพะยังภูมิพัฒน์อันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลดงหมูอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นโครงการที่เกิดจากแนวพระราชดำริและพระปรีชาสามารถในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยได้ดำเนินการในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นอุโมงค์ผันน้ำแห่งแรกของประเทศไทยโดยนำน้ำส่วนเกินจากอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่จังหวัดมุกดาหารเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้เพียงพอสำหรับพื้นที่เพาะปลูกและลดปัญหาการขาดแคลนน้ำให้แก่ราษฎร
โครงการอุโมงค์ผันน้ำลำพะยังภูมิพัฒน์นะครับเกิดจากแนวพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีความจุประมาณ 10.5 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่มีพื้นที่ชลประทานเพียงแค่ 1,600 ไร่ พระองค์ท่านเลยมีพระราชดำริให้กรมชลประทาน พิจารณานำน้ำส่วนเกิน นะครับผันลงมาช่วยเหลือเกษตรกรในเขตอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ปัจจุบัน สำนักงานกปร.กรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมสานต่อพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการน้ำและที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์
ทำให้พ่อของเราสุขใจร่วมกัน